สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอนไซผู้ใฝ่หากระถางโหดทุกท่านนะครับ คลิปนี้ไม่ได้นำเสนอกระถางนะครับ แต่จะนำเสนอ นี่ครับ โมเดลประกอบฉาก ในกระถางโหดๆของเรานะครับ เป็นโมเดลศาลานะครับศาลาแนวจีนๆนะครับ แนวจีนแนวญี่ปุ่น สวยๆเลยครับ นี่ผมได้มาจากวัดแห่งหนึ่งนะครับ ที่ผมไปทำงาน ผมไปทำถ้ำให้นะครับ ผมไปปั้นถ้ำให้ ที่วัดแห่งนี้ก็มีการ ทำบอนไซจำลองนะครับบอนไซเทียมด้วยลวดนะครับ แล้วก็มีนี่นะครับเจ้าตัวนี้เป็นตัวประกอบฉาก เมื่อก่อนนะครับ ผมไม่เคยสนใจ เจ้าบอนไซ กระดาษเจ้าบอนไซ ลวดนี่เลยนะครับ เพราะว่าผมคิดว่า เขา ไม่ใช่ไม้ธรรมชาติ ความสวยไม่เท่าไหร่นะครับ ที่เห็นก็เห็นมันผ่านในคลิปใน YouTube บ้างใน Facebook บ้างนะครับ ก็คิดว่า มันยังไม่โดนยังไม่ถึงนะครับยังไม่สวยพอ แต่พอไปเห็นของจริงนะครับ ผมบอกได้เลยครับว่า สิ่งที่เราเห็นในคลิปวิดีโอหรือเห็นในรูปภาพนะครับ กับของจริงมันต่างกันมากครับ ทำให้ผมทำให้ผมหลงไหลนะครับ ที่วัดแห่งนี้นะครับมีการทำ ทำเป็นบอนไซเทียมแล้วก็ โมเดลแบบนี้นะครับแล้วก็ทำเป็นน้ำตกนะครับ เป็นน้ำตกเล็กๆนะครับ ซึ่ง พระอาจารย์ท่านก็จะเอาไว้ให้กับ ลูกศิษย์ลูกหาที่มาทำบุญที่วัดนะครับสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างศาสนสถานต่างๆนะครับท่านก็ ยก ของพวกนี้ให้ครับบอนไซ น้ำตก โมเดลพวกนี้นะครับไว้ให้แก่ คนที่มาทำบุญนะครับ ซึ่งผมก็ ที่ไม่เคยหลงไหลเลยก็พอไปเห็นแล้ว เกิดความชอบอย่างมากครับแล้วก็ ตกลงจองไว้หลังหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับ เป็นขุนเขาแนว ใช้ไม้นะครับไม้ไม้ซากไม้เก่าแก่นะครับ ไม้แข็งแกร่ง แก่นไม้นะครับที่ ลักษณะคล้ายๆภูเขาก้อนหินนะครับ แล้วก็จะเอาประดับด้วยพวกนี้นะครับ เจ้าโมเดลพวกนี้แล้วก็ ต้นไม้บอนไซ ขดลวดนะครับ ผมจองไว้เรียบร้อยครับหลังหนึ่ง จากที่ไม่เคยชอบกลับกลายเป็นหลงรักมากครับ แล้วเจ้าตัวนี้นะครับผมก็จะเอามาใส่ ผมจะเอามาใส่ กระถางจวน ญี่ปุ่นของผมนะครับ บ้านญี่ปุ่นบ้านจีนที่ผมสร้างอยู่ครับ คือผมปั้นไว้แล้วอันหนึ่งชิ้นหนึ่งนะครับ ผมปั้นไว้แล้ว ซึ่งมันเป็นสเกลที่ใหญ่หน่อยครับ แต่มีอีกหลังหนึ่งที่ผมยังไม่ปั้นเพราะว่าสเกลมันเล็กมากครับมันจะอยู่บน กระถางที่เป็นภูเขาขึ้นไปนะครับ ซึ่งผมไปเห็นตัวนี้นะครับมันใช่เลยครับขนาดสเกลเท่านี้เลยครับ ซึ่งถ้าจะให้ปั้นก็ปั้นยากมากเลยรายละเอียดยากมากครับ แต่พอไปเห็นเจ้าตัวนี้โอ้โหโดนเลยครับนี่คือ สเกลที่ใช่นะครับ ทำจากกระดาษนะครับ ทำจากกระดาษ ไม้เสียบลูกชิ้น <coughs> ก็ไม้ไอติมนะครับ นี่นะครับ เป็นกระดาษแต่เราจะทำให้เสริมแกร่งด้วยการเคลือบนะครับเคลือบน้ำยาเคลือบให้เขาแข็งแกร่งนะครับเวลาโดนน้ำก็จะ ยืดอายุในการ ใช้งานเข้าไปอีกครับยืดอายุได้โดยการทำให้ โดยการเอาไปเคลือบน้ำยาเคลือบนะครับเคลือบแกร่ง เดี๋ยวเอาให้ดูครับว่าผมจะใส่ เจ้ากระถางใบไหนนะครับ ตรงไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับคือกระถางใบที่เราจะเอามาใส่ เจ้าศาลาโมเดลแห่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ สเกลมันใช่เลยครับขนาด แต่เขาจะไม่อยู่ตรงนี้นะครับ เขาจะอยู่ประมาณตรงนี้ครับ ไม่แน่ครับอาจจะอยู่แถวๆนี้ ต้นตรงนี้เราจะใส่ต้นไม้นะครับ เราจะทำเป็นสวนป่านะครับตรงนี้ นี่นะครับสเกลที่ใช่นะครับ ศาลา ศาลาบนภูเขาบนภูเขานะครับ นะครับตัวนู้นที่เราปั้นนะครับ ปั้นด้วยปูน ไม่ต้องกลัวน้ำครับ แต่เจ้าสิ่งนี้ก็ เวลาเราเคลือบไปแล้วก็ ก็อยู่ได้หลายปีน่าจะหลายปีนะครับ จะ สามถึงสี่ปี ห้าปีนะครับประมาณนี้ แต่ถ้าเขาพังเมื่อไหร่ก็ทำขึ้นมาใหม่ ไม่ยากครับพวกนี้แล้วต่อไปเราจะมี เราจะมีการลองหัดทำดูนะครับตัวนี้ และเอามา เสนอให้กับเพื่อนๆในกลุ่มนะครับคนที่สนใจได้จับจองไปนะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือกสำหรับ คนที่มองหาโมเดล บ้านไว้ประดับสวนแบบนี้นะครับ นะครับเราก็เอากลับมาลองหัดทำนะครับ แค่กระดาษ ลูกฟูกนะครับ ก็กลายเป็นแบบนี้ได้แล้ว กับกาวนะครับ แล้วก็ไม้เสียบลูกชิ้น ทำไมผมไปเห็นแล้วผมถึงหลงรักครับ เหมือน เหมือนโดนคาถาเสกให้หลงรักนะครับเพราะอะไร มาดูกันเลยครับ ว่าเจ้านี่นะครับ เขาช่วย เขาช่วยให้กระถางของเราเนี่ย ดูดี ดูดียิ่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ ทำไมผมถึงหลงรัก ซากไม้ที่เขาเอามาทำเป็นขุนเขาทำเป็นน้ำตก ผมบอกเลยนะครับ เจ้านี่ช่วยน้ำตกของเขานะครับ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากขุนเขาธรรมดาพอเอานี่ไปวางแล้วจะช่วยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ช่วยทำให้ขุนเขาสมสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูขุนเขาจำลองของผมนะครับ ลองมาดูกัน จากที่ เป็นแค่ขุนเขาธรรมดาแบบนี้นะครับ เท่านี้ก็สวยในระดับในระดับหนึ่งนะครับ แต่เขายังไม่สวยที่สุดนะครับ แค่นี้ก็สวยมากแล้วครับ แต่พอเอาเจ้านี่ไปใส่นะครับคอยดูครับมันจะสวยขนาดไหนครับเห็นไหมครับ จะเห็นว่า ชิ้นงานของเราจะสวยมากยิ่งขึ้นครับเมื่อมีศาลา แบบนี้มา วางตรงนี้นะครับ ทำให้เขาดูดียิ่งขึ้นนะครับ ทำให้ขุนเขาของเรา ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ทำให้ผมรู้เลยครับว่าทำไมผมถึง ชอบขุนเขาที่ เขาสร้างขึ้นจากขอนไม้ เก่าๆนะครับ ผมรู้ทันทีเลยครับว่า ทำไมผมถึงชอบทำไมผมถึงทึ่งนะครับ เนี่ยขนาดเอามาใส่ ของเรา แค่นี้ครับ ขุนเขาของผมดูดีขึ้นมาทันทีเลยครับ ทำให้ผมรู้เลยครับว่าเจ้าศาลานี้ช่วยได้จริงๆครับ ช่วยได้เยอะกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แต่เทคนิคของเจ้าศาลานี้นะครับ จะสวยได้ก็ต่อสวยได้มากที่สุดก็ต่อเมื่ออยู่ ประมาณนี้นะครับ เขาอยู่ตรง เขาเรียกว่าตรงชานหินนะครับ เห็นไหมครับ ตรงจะงอยหินนั่นเลยตรง ตรงริมริม ที่เขาท้าทายนะครับ ถ้าผมทำตรงนี้ผมก็จะทำเสาลงมาตรงนี้นะครับ เสาลงมา ตั้งไว้ตรงนี้ เสาตั้งลงมายื่นลงมานะครับ เสายื่นลงมา เสาไม้เสียบลูกชิ้นแบบนี้ครับ สีแดงแบบนี้นะครับ ตั้งลงมาเพื่อความท้าทาย จะสวยที่สุดก็ต่อเมื่อเขาอยู่ตรงความท้าทายแบบนี้นะครับ ตรงหินที่ยื่นออกมา ครับ ถ้าเขาอยู่ตรงที่ที่ ไม่ท้าทายนะครับ อยู่ตรงที่ พื้นดินธรรมดา คุณค่าก็จะลดลงไปครับ สมมุติว่าอยู่ตรงนี้นะครับ ทางนู้นมันขึ้น นะครับ ทางขึ้นไปทางนี้นะครับนะครับศาลา ถ้าศาลาเขาอยู่ตรงนี้ ความงดงามของ ส่วนรวม ก็จะอยู่ก็จะดูไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังสวยอยู่ แต่ก็ยังไม่สิ้นสุดเท่าอยู่ตรงนะครับ ขอบหินหน้าผานะครับ เป็นอะไรที่สวยมากครับ นะครับ ถ้าเขาอยู่ประมาณนี้ครับ นะครับ ตรงไหนส่วนพื้นที่ส่วนไหนที่ เห็นไหมครับ ส่วนนี้สวยมากเลยครับ ตรงไหนที่อยู่ริมริมขอบหน้าผานะครับ ที่ยื่นออกมาหินที่ยื่นออกมา ตรงนั้นแหละคือที่ที่ สวยที่สุด ผลักดันให้ทั้งสอง อย่างครับ ทั้งกระถางแล้วก็เจ้าโมเดล ช่วยส่งเสริมสนับสนุนกันให้ดู สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็ขอจากกันไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าโอกาสต่อไปเมื่อ ขุนเขาน้ำตกของเราเสร็จแล้ว จะเอามาให้ดูนะครับว่าจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวต่อไปเรา ก็จะมีการทำเจ้าศาลนี้นะครับ มานำเสนอ ให้กับเพื่อนๆ ได้ครอบครองกันนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะรดน้ำไปแล้ว เขาจะเปียก จะเสียหายนะครับ เพราะว่า เสียหายแล้วก็ทำใหม่ได้ครับ เผลอๆ เพื่อนๆได้ไปแล้วก็ เอาไปเป็นตัวอย่างแล้วก็ทำเองได้ง่ายๆนะครับ จากกระดาษ ต่อให้เขาพังต่อไปเราก็ทำขึ้นมาใหม่ ไม่ต้องเสียหาย ไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะว่าทำง่ายมาก แล้วพอเคลือบน้ำยาไป เขาก็จะยืดอายุได้อยู่ครับ อย่างน้อยก็สักสองสามปี แต่ว่าคุ้มครับ โคตรคุ้มถ้าเอามาใส่กระถางแบบนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ